คลิปนี้ผมได้ลองเล่นกับ FC นะครับ ได้เล่น จี วา นะครับ ที่ใส่การ์ด promo ใบใหม่นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ
คือ จี จี แต่ขอเวลาสักครู่ ขอ จัดนี่ก่อนโนวาน่า เห็นมันมีของใหม่เข้ามาน่ะ อ่า เออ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 อันนี้แหละ แต่ว่าจะไปใส่ออกเกรดหนึ่งใหม่นะ รู้สึกว่าจะเล่น Energy Bar เยอะขึ้น ขุดพวกเวลีน่าได้ ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมยอดสำหรับเกรดหนึ่งหงายแดมได้ด้วยปะถ้าจำไม่ผิด เออเนี่ยโซบ้านหนึ่งหงายแดมว่ะของจริง ถอดเลย โอเค ถือว่าเยี่ยมยอดนะ ถึงจะมีใบใหม่แต่พอเล่นได้อยู่ มามามา แต่ท้าย แต่ท้ายแต่ท้าย หัวเหมือนเดิมเอาหัว อืมโอ้มาถึงก็มาเลยแฮะ แต่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค โอ้มือดี มือดีจัด เริ่มสอง แผนอะไรกันให้ผมเริ่มก่อน จะบอกว่าเป็นเด็ก ว้าสไตล์ยิงด้วย ฉันเกลียดเด็กสไตล์ ไปเจอ อ่าปลดแบนของเชียร์ลุยมาแล้วยังไม่เคยเจอของ เอาเป็นว่าอันนี้เมื่อถูก ทิ้ง โอ้เอาขึ้นมาได้อ๋อดีดีดี งั้นงั้นเอาอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน เทสครับผม เอาน้องออกไปก่อนเลยน้องนี่เก่งจัด ตัวขึ้นคอฉันดีเฟนดี้จัง เชิญครับเชิญ เอ๊ะ มันบังคับใส่ลายลายเดียวกันนี่หว่า อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่รัวแล้ว thank you ครับ ไม่กล้าครับ ขอบคุณที่ไม่ได้รัวนะครับ ดูกันครับ เฮ้ยโอ้คีสวยจัด นี่มันคี เอ่อแบงดีนี่หว่า สติกเกอร์แบงดีหมดเลยนี่ หรือไม่ใช่แบงดีวะแต่หน้าคล้ายมากเลยอะ ป๊อปปินปาติโอเซรอนขึ้นมือแอนดอครับ หรือว่าเป็นเด็กเอาเดน ว่าเอาเดนว่ะ เอาเดนแน่เลยว่ะ ไรครับหาติ๊กตา ถึงลิกติสตา โอเคจากนั้นก็ เอ่ออพาราเจียครับสกิลอพาราเจียครับตัวบัส ถ้าผมทิ้งใบนี้ แต่วันแต่ต้องเป็นเกรดสามก่อนเนื้อนี่ทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งเป็นนี่แล้วกัน วีเลสครับ เวอร์เซสเกรดหนึ่งครับ นี่กันครับ แล้วก็ครอสโอดีครับเป็น บิล สกิลของบิลก่อนนะหยิบขึ้นมือครับ แล้วก็สกิลของ ที อาร์ การูมิเลอร์ครับเปิดเจ็ดใบ ไม่มี <laughs> อาบิน่าขึ้นมือแต่ไม่มีไม่เป็นไร อะไรเจียตีก่อนแล้วกันเดี๋ยวตีไม่ใช่ โอเคเป็น ตีต่อเลย โนกาด กาโลว่ะ นานๆทีจะมาไม่ใส่ใบเดียว ไปเลยหนึ่งหมื่น จากเจียเสีย เจอหน้าเล่นยังไงดีนะ อือฮึ โชว์ก่อนครับ โชว์อย่างเมื่อกี้ไม่ได้มอง โอ้ยนี่ deck Blaster เหรอที่คุณเอา deck Blaster มาตบผมอย่างนั้นเหรอ เขาโชว์แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ผมไม่ได้มอง น่าจะโชว์แล้วนะไม่งั้นคงไม่เรียกอะไรขนาดนี้ เพนคิลเลอร์โอ้โหมา มาเต็มบอร์ดเลย ถ้าวันตีก็เสร็จตัวแล้ว อืม แต่ โอเค กำลังเล่น Phantom Blaster น่าเล่นเหมือนกันนะ ไม่ ปล่อยแล้วกันถ้าไม่ตีก็ได้เจียก็ไหวอยู่ เจียวแตะ คอสีแดงมาดิสีแดงมีเชนดีใช่ไหมแต่ผมใส่ไม่ได้เว้ยบ้าบอ ถ้าผมใส่ได้จะดีมาก นี่มีโซนี่ มานี่ก่อน เดี๋ยวก่อน มีโซนี่หว่ามองไม่เห็น <laughs> ตาบอดหรือเปล่าเนี่ย ทิ้งเลยครับ ไล่ ไปที่รถเจ็บได้ หาเพดากอน นั่งไปเลย ตอนนี้ยังไม่ต้องหมายเดือนนะแต่ว่ายิงเปิดกันว่าเล่นยังไงได้บ้าง ตอนนี้ เราหยิบคอร์ส โอ ดี ได้แต่คอร์ส โอ ดี เรามีเต็ม ดังนั้นจังหวะนี้เราก็ต้องต่อสกิล Vanguard ก่อนอันดับแรกนะ ทิ้งเพื่อ เอา นี่ แล้วก็นี่ น้องสกิลนี่ทำงาน พอนี่ แล้วก็สกิลนี่ทำงาน บาสสามเอาการหนึ่งใบขึ้นมือพอรู้ดีการรู้เลิกไม่ใช่การรู้เลิกนี่ขึ้นมือ โอเค ถูกต้องไหมยังถูกเนาะ โอเคแล้วฟอร์ดโอดีครับเป็นการูมิเล่ แล้วก็อพาอาพาเจียจั่วเก้าหนึ่งใบครับ แล้วก็สกิล การสองใบใหม่ เป็นไส้ครับ ขออนุญาตวางทับเลย นี่เราจังไม่มีสตาร์บรีน่า เมื่อกี้เห็นทั้งสองใบ ตีเลยนะ สกิลครับไม่ตี โซบลัส โซบลัสว่ะจั่วเก้าหนึ่งใบ ไปสองหมื่นครับ โดรอยอย่างนั้นเหรอ แย่มาก สกิล บลัสยุบ หนึ่งสาม สองได้อะ ไม่มี สีทาง แย่แล้วเล่นแค่นี้นะ สุดปั๊มพลังอ๋อไม่ให้ครับ ไม่ให้จับตีต่อด้วย อ่าตีได้ใช่ไหม ตี จบเทิร์น เออที่สกาไม่มีอะไร เฮ้ยเจอเฉย คิดว่าไม่มีมันมือเนี่ย กอดสตาร์เบรีน่าได้โปรด ไม่มีแล้วจะเล่นยังไง แบนบุคีด้วยต้องพีจีวันแล้วมั้ง ขอ บาส อีทาย อีทายผมหนึ่งตัวปะ รีทายน้องซินดี้ ก็ต้องเพอร์เฟกต์การ์ด คนหนึ่งนะทิ้งเป็น อันนี้แล้วกันไม่น่าได้ใช้ละ เฮ้ย ไม่ดิ ทิ้งเป็นอพาราเจียกันไม่ได้ใช้ของจริง เพอร์เฟกต์การ์ด ฮิวทิกเกอร์ อยู่โห แย่นะ ไม่คิดว่าจะเป็นฮิวไง ไอเราก็หวังฮิวเหมือนกันนะเนี่ย สองไดใช่ปะ ใช่ปะวะ สองไดจริงด้วย โอกาส โอ้โห ตายไหม ยังยังรอดได้ ขี้พลัง ขี้ไป เออไม่ไหวแล้ว ตกสตาร์วิลีน่า ต้องช่วยหน่อยนะ ไม่มี จะได้อยู่ ไม่น่าอะไรครับจั่วกันหนึ่งเลย ไม่ไงดีวะ ดูจาก พอเล่นได้อยู่นะ skill Vanguard ครับ ทิ้ง เอาเป็นเอ่อเจ้า ตอนนี้ครับเมียเพเจียใช่ไหม แล้วก็ทิกสตาร์ คิวซินดี้ skill ใบนี้ ทิกมันแบบเกิดแบบตุ้มตุ้มตุ้มแบบพร้อมๆกันเลยอะ โอ้เชียร์แล้ว หายไปไหน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โทษไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคอร์สโอเวอร์เดย์อยู่ดิ นั่นก็คอร์สโอเวอร์เดย์เป็นการูมิเลอร์ตรงนี้ แล้วก็ skill มี skill คอร์สโอเวอร์เดย์เป็นมิลเลอร์แล้วก็ skill การูมิเลอร์เปิดเจ็ด มีไหมอ่ามาแล้ว ตาเวลีน่า สองใบเลย หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบทิ้ง ไม่ผมลืมว่ะโทษทีนะ อันนี้มาวางมาวางด้วยไม่ลืมดิมันพร้อมกัน มันเกิดพร้อมกัน เอ้า โอ้โห แล้วไปหมดเลย แล้วไปบวกคีย์ทำไมล่ะลูก บาดแจ็ค ไปต่อครับ สิบนาที ก็คอคาโมดะครับแล้วก็คอ จิกสตาร์ครับแล้วก็จากนั้นก็เหมือนเดิม คอสโอเวอร์เดทแต่สองตัว เป็นสตาร์เวดีน่าครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ฟอนต์เหรอ จั่วฟอนต์เนี่ยนะ skill บวกหมื่น บวกหมื่น บวกตามเกตของอีกฝั่งก็บวกไปหกพันปึ๊บ อ่ะ skill ใบนี้แล้วกัน เอาสตาร์เวดีน่าขึ้นมือ เซโซหน่อยเผื่อปัดเตือนหน้าเจโซ อ่ะมาโทษ ตีครับสามหมื่นตีเลย อันนี้ขอถอดก่อนเลย ถอดเป็นแบบนี้แล้วจั่วครับ จั่วเป็นสตาร์เลยนะโอ้โหจัด จะจัดประหลัดบอก สามหมื่นเก้า ต่อเลยครับ มีเลิฟชมอ่า Vanguard โจมตี counter blast หนึ่ง stand skill counter blast หนึ่ง stand ไป สาม life มาจังหวะนี้แหละจังหวะสวน draw trigger ครับจั่ว trigger ครับ เติร์ดครับไม่มี trigger เลยบ้าบอจริงๆนี่ว่าจะเป็น ตรงนี้กันจั่ว แต่มือหนานะ คิดในแง่ดี นี่แง่ดีสุดแล้วนะ ดีครับ เลือกจั่วครับ ตัดไปเปล่า สองแปด ไหวไหมอีกข้างสี่เก้านะ ขอเท่ากัน ขอเท่ากันเลยพีใจ โอเคจบ turn ทีนี้เอาละ persona ride เอาละ <laughs> เอาละ จะไหวไหมนะ เอาจริงมือมันก็เยอะแหละแต่มันไม่มันไม่รู้ว่าจะกาดพอเปล่า เฮ้ยมี มากินนะ เป็นกรุงดิลลิ่งเอนเจลอะไรหาไปนี้ได้ไหม อะไรชิวว่าไม่ใช่ คิวคิวโฮน่า ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก ไม่เจอเธอโอ้โห ดักได้ได้เลยทีนี้ โอ้โหบุกพลังอีก รุนแรงจัด มาขึ้นมือแล้วก็ทิ้งด้วยนะครับ ทิ้งเลยครับรีดกอง ทิ้งออกไปกี่ใบแล้วหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดโอ้ก็เยอะอยู่นะ ไม่น้อยนะครับ เฮ้ยแต่ว่า ตาเวน่าผมโดนกันอยู่เว้ย นี้ก็ไม่มีกดยิงก็ไม่ได้บวกห้าพันเพิ่ม <laughs> อะไรวะเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่ อันนี้ไม่ได้ตีสามหมื่นเนี่ย เช็คสามได เดี๋ยวต้องรอดูก่อน มีทายสองใบ ตัวนี้นับเป็นสอง คือดาร์ก ที่ทายตัวเองบวกไดรฟ์ เป็นสามสาม นี้สามห้าตัว นี้สามหมื่นอย่างต่ำ กาไปก่อนครับ สองไดครับกาได้แค่นี้นะครับ กามากกว่านี้ก็ตายครับ สองหรือ over trigger อะ draw trigger เหรอ ให้ dark ใช่ไหม โอ้ยากว่ะยาก <laughs> ยากจัด ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วใจเย็นนะ สองได้เหรอ อืม เอานี่ไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวนะ นับนับงานก่อน เดี๋ยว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  ทางนอนจากนี้มีสี่หมื่นเทคได มันได้มาได้เดียว อย่างก็ วัดได้เดียวแต่รอด นะกาดครับ กาดครับ กาดครับ ใบเดียวตึงๆไง จากสามไดจากสองไดใช่ไหม หนึ่งห้าสองแปดสามสาม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงอีกข้างนึงครับผมการยังไงไม่ผมรู้กัด สองแปดสามสามสี่สาม กัดนี้ไม่ได้ว่ะกัดแยกว่ะ ค่อยไปวัดเอา หนึ่งได้หนึ่งได้ เช็คออกก็ชนะเลย เตรียมตัวรับกันก็ได้รับอะไรกันโอ้โหยังรอดยังรอด มา พอดีอ่ะพูดพูดได้ว่าพอดีอ่ะ คือแบบพอดีเป๊ะเลย เป๊ะแบบเป๊ะจริงๆนะ มาได้ไงวะเนี่ย ทำมุมวัดหน่อยครับ ทำอย่างไรครับ โอ้ มาไม่ทันเลยดิมาช้าไป นี่ก่อนเลย พีตว่าไลโด สกิลของร่างกาย อืมที่จะเล่นก็บันนี่แล้วก็เจอขุดได้มีตัวใหม่นะ ของจริงนะครับ นี่ถูกคอใช่ไหมหรือถูกทิ้ง สกิล จ่ายสาม โอกาสคอสเดนหนึ่งใบขึ้นมือ แน่นอนกาโลครับของแท้ แล้วก็ สกิลครับโซบาสใหญ่แดงครับ ตอนนี้ กาโลบวกหมื่นครับ บวกหมื่นเช่นกันครับ บวกหมื่นครับมีแคนาดาครับบวกหกพันครับ เพื่อทำไมเมื่อกี้มันสามหมื่นเก้า ผมบวกอะไร พูดนะ มันสามหมื่นเก้าได้มาตามนี้สามหมื่นครับ ตัวสองใบจะกล่าวสองใบ เอาสีเอาสี ปล่อยหมื่นห้า ปล่อยเลย ยูทิกเกอร์โอเวอร์ทิกเกอร์อย่ามา พูดพูดไว้นะแต่อย่ามา นี่ครับ เดี๋ยวครับ สองใบ เร็ว ไป ไปอีกหมื่น แสดงว่ามีแต่ บีคอสตี้ครับจวนหนึ่ง โอ้โหคลาสสุดดีจริงมาถูกจังหวะจัด สามหมื่นสี่ครับ สองหมื่นห้า อีกห้าพัน โอ้โหมันกลับได้ ดีครับ สกิล คาร์บานหนึ่งสแตน สกิลครับคาร์บานหนึ่งสแตนอ่าเว้ยเหมือนเดิม โอ้โหกลับดี โอ้โหทิกเกอร์ มีเลยเจือทิกเกอร์เช็คคริติคอลทิกเกอร์ไม่แวนเลย ตาเช็ค ของจริง ติดสวยๆโอ้โห จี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  ที่สวยจัดอันนี้เดี๋ยวเช็คสามได้ว่าหนึ่งสองสามโอ้โหเช็คโหดจัด เช็คโหดขนาดนี้ แต่ตอนนี้กี้ถ้าเช็คเจอนะ เนี่ยใบอันนี้คือใบต่อไปเลยใช่ไหม คลิไม่ไม่แต่เมื่อกี้โจทย์กับบีคอตตี้ไปนี่หว่า โอเคโอเค อ่าอันนี้ในอันนี้ทั้งหมดละ จีไปใบหนึ่ง โอเวอร์วันนี้ โอเคโอเคขอบคุณที่เล่นด้วยกันครับ